สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันแบบเจาะลึกเรื่องสำคัญนะครับ คือแผน 5 ปีล่าสุดของภาครัฐไทยในการบริหารจัดการกำลังคน พศ 2566 ถึง 2570 ครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ แหล่งข้อมูลหลักๆ ที่เราดูกันวันนี้ก็คือตัวเอกสารทางการเลยนะคะ ชื่อมาตรการบริหารจัดการกำลังคนภาครัฐ พศ 2566 2570 และแนวทางปฏิบัติ ตัวนี้สำนักงานกพ.เป็นคนทำเรื่องเสนอ แล้วครม.ก็เห็นชอบไปเมื่อ 14 มีนาคม 2566 ค่ะ
ครับ เป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คืออยากจะลองมาทำความเข้าใจภาพรวมยุทธศาสตร์หลักๆ แล้วก็แนวทางปฏิบัติที่สำคัญของมาตรการชุดนี้นะครับ จะได้เห็นภาพว่า เอ๊ะ ทิศทางกำลังคนภาครัฐในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยจะเปลี่ยนไปทางไหน
ได้เลยค่ะ เริ่มตรงไหนก่อนดีคะ
เอาคำถามแรกเลยครับ ทำไมต้องมีมาตรการนี้ออกมาครับ เท่าที่ผมดูเหมือนจะมีประเด็นเรื่องค่าใช้จ่ายบุคลากรภาครัฐที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ แล้วก็ความพยายามจะปรับตัวให้เข้ากับแผนพัฒนาฉบับที่ 13 ด้วย รวมถึงเรื่องเป้าหมายรัฐบาลดิจิทัล
ใช่ค่ะ หลักๆ ก็คือประเด็นพวกนั้นเลยค่ะหนึ่งเลยคือเขาต้องการควบคุมขนาดกำลังคน ให้เหมาะสมกับภารกิจจริง ๆ คือไม่ใหญ่เกินไป 2 ก็คือควบคุมภาระค่าใช้จ่ายด้านบุคลากรไม่ให้มันสูงเกินไปนัก 3 อันนี้สำคัญมาก คือการพัฒนาสมรรถนะคน โดยเฉพาะเน้นเรื่องดิจิตอลเป็นพิเศษ
อ๋อครับ
4 ก็คือส่งเสริมให้ใช้เทคโนโลยีมาช่วยทำงานมากขึ้น แล้วก็ 5 คือการปรับรูปแบบการจ้างงานให้มันหลากหลายขึ้นนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้าราชการแบบตลอดชีพเสมอไป อันนี้เป็นสัญญาณสำคัญเลยนะว่าจะมีการปรับโครงสร้างกัน
เข้าใจแล้วครับ เหมือนเป็นการปรับทัพใหญ่เลย ซึ่งมาตรการหลักๆ ที่ออกมาก็เห็นว่ามี 2 แนวทางใหญ่ๆ ใช่ไหมครับ คือมาตรการเชิงยุทธศาสตร์ กับมาตรการบริหารอัตรากำลังปกติ
ถูกต้องค่ะ ตัวมาตรการเชิงยุทธศาสตร์เนี่ยถ้าพูดง่ายๆก็คือ เน้นให้ส่วนราชการต้องกลับมาคิดกลับมาทบทวนบทบาทภารกิจตัวเองจริง ๆ จังๆนะคะ แล้วก็วางแผนกำลังคนให้มันสอดคล้องกัน ใช้คนให้คุ้มค่าที่สุด แล้วที่เน้นมากๆเลย คือการพัฒนาทักษะดิจิทัล กับการเอารูปแบบการจ้างงานที่ยืดหยุ่นมาใช้มากขึ้น
เช่นพวกสัญญาจ้างอะไรแบบนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะพวกสัญญาจ้างต่างๆ แทนการบรรจุเป็นข้าราชการประจำในบางตำแหน่งค่ะ
การที่เน้นให้ทบทวนบทบาทภารกิจนี่ก็น่าสนใจนะครับ เหมือนบังคับให้คิดใหม่ทำใหม่กันเลย แล้วส่วนของมาตรการบริหารอัตรากำลังปกติล่ะครับ มีอะไรที่แบบต้องจับตาเป็นพิเศษบ้างไหมครับ
อ๋อ ส่วนนี้มีรายละเอียดที่กระทบโดยตรงเลยค่ะ โดยเฉพาะการบริหารอัตรากำลังของข้าราชการพลเรือนสามัญนะคะ แล้วก็รวมถึงบุคลากรทางการศึกษาบางประเภทด้วย เขาแบ่งเป็น 2 ช่วงเวลาชัดเจนเลย
2 ช่วงเวลา ต่างกันยังไงครับเนี่ย
ช่วงแรกคือปีงบประมาณ 66ถึง67 ค่ะ เขาเรียกว่าเป็นช่วงตรึงอัตรากำลัง หลักการคือภาพรวมเนี่ยจะยังไม่มีการเพิ่มกรอบอัตรากำลังตั้งใหม่เลยนะคะ ส่วนราชการต้องพยายามบริหารจัดการคนที่มีอยู่ให้ดีที่สุด แล้วจุดสำคัญคือตำแหน่งที่ว่างลงเพราะการเกษียณอายุราชการเนี่ยจะคืนให้ส่วนราชการเดิมทันทีทั้งหมดเลย
คือได้ทั้งหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ในช่วงแรกนี้คืนหมด แล้วก็จะมีการชะลอการใช้พนักงานราชการมาทดแทนตำแหน่งข้าราชการที่เกษียณด้วยค่ะ
อ๋อ หมายความว่าช่วงแรกเนี่ย คือเน้นคุมเข้มๆไว้ก่อน แล้วช่วงที่2ล่ะครับ คือปี 68ถึง70 อันนี้จะเริ่มผ่อนคลายขึ้นไหมครับ หรือว่ายังไง
จะเริ่มมีการปรับเปลี่ยนค่ะ การจัดสรรอัตราว่างจากการเกษียณเนี่ยจะมีความซับซ้อนขึ้น คือจะพิจารณาตามขนาดของส่วนราชการนั้นๆ ค่ะ ว่าเป็นขนาดเล็ก กลางหรือใหญ่ แล้วที่สำคัญมากๆ คือ จะเริ่มนำการจ้างงานรูปแบบอื่น หรือที่เราคุ้นๆกันก็คือพนักงานราชการ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นสัญญาจ้างนะคะ เอามาทดแทนอัตราข้าราชการที่เกษียณไปตามสัดส่วนที่เขากำหนดไว้ค่ะ
อ๋อ มีเรื่องสัดส่วนเข้ามาด้วย พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ อย่างเช่น กรมขนาดใหญ่เนี่ยเขาจัดสรรกันยังไงครับ
ได้ค่ะ อย่างกรมขนาดใหญ่เนี่ย ตำแหน่งข้าราชการที่ว่างจากการเกษียณนะคะ พวกสายวิชาการกับสายทั่วไปเนี่ย เขาจะคืนเป็นอัตราข้าราชการให้กรมเดิมแค่ 60%ค่ะ
อ้าว แล้วที่เหลือล่ะครับ
อีก 15%เนี่ย เขาจะให้ทดแทนด้วยพนักงานราชการค่ะ ส่วนอีก 25%ที่เหลือ อันนี้จะให้อกพกระทรวง หรือองค์กรกลางบริหารงานบุคคลที่เกี่ยวข้องเป็นคนพิจารณาค่ะ ว่าจะคืนให้กรมเดิมหรือจะเกลี่ย
โยกอัตรากำลังส่วนนี้ไปให้ส่วนราชการอื่นในสังกัดเดียวกัน ที่อาจจะมีความจำเป็นเร่งด่วนมากกว่าอะไรแบบนี้นะคะ
โห การเกลี่ยอัตรากำลังตั้ง 25%โดยอกพกระทรวงนี่ ฟังดูอาจจะสร้างความไม่แน่นอนให้กรมต่างๆ ที่รอคนเหมือนกันนะคะ แล้วเรื่องการขอคนเพิ่มหรือว่าการขออัตราตั้งใหม่ล่ะครับ ยากขึ้นด้วยไหม
ยากขึ้นชัดเจนเลยค่ะ คือต้องผ่านกลไกของคณะอนุกรรมการของคปรนะคะ หรือคณะกรรมการกำหนดเป้าหมายและนโยบายกำลังคนภาครัฐ ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักที่ดูเรื่องนี้โดยตรง การพิจารณาก็จะเข้มข้นมาก แล้วจำนวนอัตราตั้งใหม่ที่จะอนุมัติในแต่ละปีเนี่ยก็จะถูกจำกัดนะคะ คือจะไม่ให้เกินจำนวนอัตราข้าราชการที่ถูกยุบเลิกไป หรือที่ถูกทดแทนด้วยพนักงานราชการในปีที่ผ่านมาค่ะ
อ๋อ คือคุมทั้งขนาดคุมทั้งงบประมาณไปพร้อม ๆ กันเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วกลุ่มอื่นๆล่ะครับ อย่างข้าราชการครู ตำรวจ หรือว่าพวกลูกจ้างประจำลูกจ้างชั่วคราว มีแนวทางเฉพาะสำหรับกลุ่มนี้ไหมครับ มีค่ะ มีแนวทางเฉพาะอย่างข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเนี่ย ก็จะเน้นบริหารอัตรากำลังในโรงเรียนขนาดเล็กเป็นพิเศษ ส่วนตำรวจก็เน้นภารกิจหลักๆ เช่น ความมั่นคง การปราบปรามอาชญากรรม ส่วนลูกจ้างประจำนะคะ นโยบายคือยุบเลิกเมื่อตำแหน่งว่างลง ยกเว้นกรณีจำเป็นจริง ๆ ส่วนลูกจ้างชั่วคราวก็จะจำกัดการจ้างจากงบบุคลากร ให้จ้างเฉพาะที่จำเป็นจริง ๆ เท่านั้น
อืม ครับผม มีอีกประเด็นที่ผมเห็นในเอกสารคือเรื่องการบริหารตำแหน่งว่าง เขาบอกว่าส่วนราชการไม่ควรมีตำแหน่งว่างเกิน 5%ของกรอบทั้งหมด แล้วก็ไม่ควรปล่อยให้ว่างนานเกิน 1 ปีด้วย ประเด็นนี้น่าจะท้าทายระบบราชการไทยพอสมควรเลยนะครับ เพราะปกติกระบวนการบรรจุกว่าจะได้คนมาก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นเป้าหมายที่ค่อนข้างท้าทาย แต่ก็คงเพื่อกระตุ้นให้เกิดการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ พยายามเร่งรัดกระบวนการต่างๆ
ครับผม ถ้าอย่างนั้นพอจะช่วยสรุปภาพรวมหรือหัวใจสำคัญของมาตรการ 5 ปีนี้ ให้เห็นภาพชัดๆ อีกครั้งได้ไหมครับ
ได้ค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ มาตรการนี้ก็คือความพยายามครั้งใหญ่เลยที่จะปรับทัพภาครัฐให้กระชับขึ้น คล่องตัวขึ้น ใช้คนให้คุ้มค่า มีประสิทธิภาพ แล้วก็พร้อมรับมือกับโลกยุคดิจิทัลมากขึ้น เป็นแนวทางแบบผสมผสานนะคะ คือมีทั้งการวางแผนระยะยาว แล้วก็การควบคุมในระยะสั้น จุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆเลยก็คือการบริหารอัตรากำลังแบบแบ่งช่วงเวลาอย่างที่เล่าไป แล้วก็การเปิดรับรูปแบบการจ้างงานที่ยืดหยุ่นอย่างพนักงานราชการ ให้เข้ามามีบทบาทมากขึ้นอย่างชัดเจนเลยค่ะ เพื่อทดแทนระบบข้าราชการประจำในบางส่วนนะคะ
เป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างที่น่าสนใจมาก ๆ ครับ ฟังดูแล้วมีผลกระทบในวงกว้างทีเดียว ขออนุญาตทิ้งท้ายเป็นคำถามชวนคิดไว้นิดนึงนะครับ การปรับเปลี่ยนที่ดูเหมือนจะค่อยๆ ลดทอนความสำคัญของการจ้างงานแบบตลอดชีพลง แล้วก็หันไปเน้นเรื่องความยืดหยุ่นมากขึ้น เน้นสมรรถนะทางดิจิทัลมากขึ้นแบบนี้เนี่ย ในระยะยาวมันอาจจะส่งผลกระทบต่อวัฒนธรรมองค์กรของระบบราชการไทยที่เราคุ้นเคยกันมานาน ไปอย่างไรบ้าง อันนี้น่าจะเป็นประเด็นที่น่าติดตามดูกันต่อไปนะครับ